ต่อกันที่อีกสายหนึ่งนะคะ จากคุณสุรศักดิ์จากกรุงเทพค่ะ คุณสุรศักดิ์สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ปรึกษาเรื่องอะไรคะวันนี้
อ๋อจะสอบถามเกี่ยวกับว่าเราผ่อนรถมอเตอร์ไซค์อ่ะจะ อ่าค่าทวงถามอ่ะมันจะมีจากกรณีใดๆบ้างครับ
ค่ะ เป็นเรื่องของค่าทวงถามนะคะ
ค่าทวงถามนะครับ
ค่ะ
ปกตินะครับปกติค่าทวงถามมันจะเกิดจากอันที่หนึ่งนะครับคุณค้างชำระนะครับค้างชำระเขาจะมีณวันที่คุณทำสัญญาเช่าซื้อนะครับเขาจะบอกเลยว่ามีค่าทวงถามเนี่ยงวดละเท่าไหร่นะครับค่าติดตามค่าบอกเลิกสัญญานะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยทางไฟแนนซ์เนี่ยก็มักจะติดประกาศเอาไว้นะครับในที่ออฟฟิศของเขาและบางทีก็อยู่ในเว็บไซต์ด้วยต่างหากนะครับซึ่งซึ่งจะเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับเพราะงั้น
ครับ ครับ
สัญญาเช่าซื้อนะครับไม่ว่ารถยนต์หรือจักรยานยนต์จะมีอันแรกเลยเขาเรียกว่าค่าเบี้ยปรับครับคุณพจมานครับค่าเบี้ยปรับที่เกิดจาก
ค่ะ
แล้ว
ค่างวดที่ค้างอันที่สองค่าติดตามนะครับค่าติดตามนะครับค่าติดตามนั่นหมายถึงว่าโทรไปแล้วติดต่อไม่ได้แล้วสายรถยนต์และมอเตอร์ไซค์เนี่ยนะครับเขาจะจ้างทีมนะครับซึ่งเรียกว่าทีมภาคสนามนะครับเพื่อไปตามรถคืน นะครับพวกนี้เขาจะได้ค่าติดตามและบางครั้งนะครับเมื่อเขาเข้าสู่กระบวนการทางกฎหมายคือสามงวดกับสามสิบวันนะครับมันจะมีค่าบอกเลิกสัญญา
ค่ะ ค่ะ
อืมค่ะ
นะครับที่เขาจะเรียกกันนั้นเรียกเรียกกันไปนะครับซึ่งค่าต่างๆเหล่านี้นะครับแต่ละแห่งก็เรียกไม่เหมือนกันแล้วก็คิดไม่เหมือนกันเช่นเดียวกันนะครับแต่ถ้าคิดว่ามันสูง
ค่ะ
แล้ว
เกินไปมันมากเกินไปคุณก็คงต้องวิ่งกลับไปที่สคบครับแล้วก็บอกว่าทำไมตรงนี้มันสูงเกินกระส่วนเกินส่วนนะครับซึ่งคุณคิดว่าไม่ถูกต้องนะครับ
ค่ะ
และก็กรณีกรณีที่ว่ายังไม่ถึงดิวเนี่ยเขา สามารถ คิดได้ไหมครับ
อ๋อไม่ถึงดีลคุณเขาเขา
เหมือนเหมือนเราจ่ายอยู่ทุกงวดวันที่สามสิบอย่างเงี้ยเขาโทรมาวันที่ยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดอย่างเงี้ย
คืออย่างนี้ครับ คุณสุรศักดิ์ครับอย่างที่ผมเรียนตั้งแต่ตอนต้นนะครับเขาจะยึดได้มีสองเรื่องนะครับไฟแนนซ์จะยึดได้คุณต้องค้างสามงวดติดต่อกันและเขาได้มีหนังสือบอกกล่าวให้คุณชำระภายในสามสิบวันแล้วคุณไม่ชำระนั่นคือสิทธิ์ของไฟแนนซ์ที่เขาจะไปติดตามเอารถเขาคืนนะครับอันนี้ชัดเจนเลยนะครับอันนี้ชัดเจนนะครับอันที่สองถ้าคุณจะคืนรถนั่นหมายถึงคุณใช้รถไม่ได้เนี่ยคุณจะคืนเมื่อไหร่ก็ได้นะครับแต่เรื่องความเสียหายเป็นอีกประเด็นหนึ่ง
ค่ะ
นะครับมีสิทธิ์อยู่สองอย่างนะครับเพราะงั้นถ้าคุณบอกว่าคุณยังไม่ถึงดิวเลยแล้วเขาจะมายึดรถคุณอันนั้นเป็นไปไม่ได้เลยครับผมเรียนนะครับว่าเป็นไปไม่ได้ นะครับ
ไม่ครับเขาเขามาคิดค่าทวงถามอ่ะแต่ว่าในใบเสร็จอะคือราคาผ่อนรถ แต่ว่าเขา
อ่าถ้าถ้าถ้าค่าทวงถามคุณสุรศักดิ์ครับคุณต้องถามไฟแนนซ์เขาครับว่า
ไอ้เซลเซลคนมาคนมาเก็บอะเขาเขาคิดเพิ่มสองร้อยอย่างเงี้ย
ค่าทวงถามเนี่ยมันเกิดจากอะไรแสดงว่าคุณค้างอาจจะงวดงวดไหนครับแต่ถ้ามันยังไม่ถึงกำหนดชำระเขาจะมาค่าทวงถามคุณได้อย่างไรนะครับมันไม่มีเหตุผลเลย
ไม่มีใช่ไหมครับ
ค่ะ ค่ะอย่างนี้คุณคุณสุรศักดิ์ก็ต้องไปถามทางไฟแนนซ์นะคะว่าไอ้ค่าทวงถามที่มันปรากฏมาในบิลเนี่ยมันคือค่าอะไรย้อนไปเมื่อไหร่ยังไง
ใช่ครับ ครับ
เพราะว่าเขาไม่ได้แจ้งรายละเอียดเรามาตรงนี้เราสามารถจะสอบถามไปยังไฟแนนซ์ได้เลยค่ะ
อ๋อครับมันมันไม่มีในบิลครับในบิลมีมีแต่ค่าผ่อนรถธรรมดาแต่ว่า
อ๋อ ค่ะ
เซลล์คนมาเก็บอ่ะเขาบอกว่ามีค่าทวงถามสองร้อยอย่างเงี้ย
อ่าอันนี้ผมผมแนะนำว่าครับแนะนำว่าคุณต้องคุยกับการโทรกลับไปหาไฟแนนซ์เลยครับคือโดยหลักนะครับคุณสุรครับถ้าหนี้
อืม
มันจะไม่มี
ยังไม่ถึงกำหนดชำระนะครับสมมุติต้องมองชำระทุกวันที่สามสิบวันนี้ยังไม่ถึงกำหนดชำระเขาจะมาเก็บคุณสองร้อยบาทค่าทวงถามอันนี้ไม่ใช่แล้วนะครับไม่ใช่แล้วนะครับ
อ๋อ
เว้นแต่ว่าค่าทวงถามเก่าๆที่ค้างอยู่อันนั้นเป็นอีกเรื่องหนึ่งนะครับแนะนำว่าบางครั้งนะครับอาจจะมีคนที่นอกรูปนอกรอยนะครับหรืออาจจะเออเท่าไหร่ก็แล้วแต่ผมแนะนำว่าคุณโทรกลับไปที่ไฟแนนซ์เขานะครับ
ครับผม
ค่ะ
สมมุติคุณออกรถจากไฟแนนซ์กอไก่โทรกลับที่ไฟแนนซ์กอไก่นะครับว่าใบเสร็จที่คุณส่งให้ผมเนี่ยมันตามนี้แล้วคุณส่งเจ้าที่มาเรียกเก็บผมอีกสองร้อยบาทหรือค่าอะไรนะครับเขาจะได้ทราบว่าเขาเรียก
ค่ะ
อ๋อ
เก็บไหมแต่ถ้าเกิดไม่ใช่เขาจะไม่ได้ไปเล่นไปดำเนินการกับพนักงานของเขานะครับนะครับ
อ่า ค่ะ ค่ะ
ครับผมครับขอบคุณมากครับ
บริษัทอาจจะยังไม่ทราบตรงนี้ถ้ายังไงติดต่อไฟแนนซ์ได้เลยนะคะ
ครับด้วยความยินดีครับ ครับ
ค่ะวันนี้ขอบคุณมากเลยค่ะ
ครับครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ